4 พี่น้อง
เป็นเรื่องน่าสงสารมากเด็ก4 คน
โอ้
โอ้
เด็ก4คน3ขวบ4ขวบ6ขวบ
เปียกเดียว
เล็กๆทั้งนั้น
ตัวปิ๊กเดียวอยู่กันเองตอนกลางวันลูกถ้ากลางวันน่ะหิวข้าวอ่ะไปบอกยายแกนะไปบอกยายตรงนู้นนะ
อ๋อยายอยู่ใกล้ๆนะโผล่ไปเจอยายเลย
ลองดูสิเด็กๆต้องเดินไปแล้วก็ไปตะโกนบอกยายไม่ใช่ใกล้นะคะ
แม่ขอข้าวกินหน่อย ขอข้าวกินหน่อย
ข้าวกันยัง ยังกินข้าวยังลูก ยัง
โอ้โห
เดี๋ยว มาจากไหนลูก
เออ
โอ้โห พี่เบิร์ตเคยเข้าใจคำว่าป้าข้างบ้านหรือยายข้างบ้านปะ
อา
อันเนี้ยยายข้างบ้านแต่ว่าไม่ใช่บ้านอยู่ติด
เป็น
ไม่ได้ติดกัน
กัน นี่ต้องเดินฝ่าป่าฝ่าดง
โอ้
แล้ว6ขวบนำขบวนจ้ะผู้หญิงพี่สาวคนโต6ขวบ
โอ้โฮ
อ๋อ
2ตัวจิ๋วนั่นน่ะตรงกลางเป็นแฝด4ขวบตัวเล็กสุดเลยสไปเดอร์แมนนั่นน่ะ3ขวบ
อ๋อ
คุณผู้ชม
ตัวพอๆกันนี่แหละ
ใช่ค่ะเดินไปขอยายจ๋าหนูขอข้าวกินหน่อยนี่คือ4พี่น้องยอดกุมารตักมาให้ชาม
โอ้โฮแล้ว
ดู
หนึ่งช้อน 4 คัน
ชามเดียวแบ่งกัน
โอ้โหคุณผู้ชมเอ๋ย
เออ
นี่ล่ะค่ะ ยายที่ให้ข้าวอ่ะคือยายอิ่มสิงใสอายุ73แล้วนะ
อืม
ต่อให้ในข่าวบอกว่าอยู่บ้านใกล้แต่4ตัวจิ๋วนี่ก็ต้องเดินมากินสักเกลี้ยงเลยลูกเอ้ย เนี่ยหาข้าวให้4พี่น้องแล้วดูสิกินเสร็จแล้วยกมือไหว้ยาย
อืม
ยายให้กินอิ่มวันละ2มื้อทุกวันมาลูกเสื้อเปื้อนมาถอดเดี๋ยวยายซักผ้าให้มาอาบน้ำมาลูกมา
อืม
เนี่ยคุณยายดูแลให้จนกว่าคุณพ่อของน้องๆเนี่ยคุณพ่อชัยรัตน์บดีรัตน์กลับมาจากทำงานตอนเย็นแล้วก็รับลูกทั้ง4คนไปดูแลต่อ
โน
ยายอิ่ม4คนเนี้ยลูกหลานยายแท้ๆใช่ไหมที่ยายดูแลดีขนาดเนี้ยเปล่าจ้ะยายสงสาร
อืม อ๋อ
พ่อเด็กอ่ะเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวคือเลิกกับเมียไปแล้วแล้วเนี่ยตัวพ่อเองน่ะก็ต้องไปทำงานหาตังค์มาดูแลลูก
ลูกสี่
ใช่
เลิกกับเมีย
ใช่ยายก็เลยดูแลจ้ะ
ยายเด็กเข้ามาหาทุกวัน
มาทุกวัน
เขามาแล้วเขาพูดว่าไง
พูดว่าหิวข้าวยายหิวข้าวอาบน้ำให้หนูด้วย
แล้วยายทำอะไรเขามั่ง
โอ้ซักผ้าอาบน้ำสระหัวให้ทางนั้นแล้วก็เฝ้ามันอยู่นี่เล่นก็มันอยู่นี่เนี่ยทุกวัน
เขาเห็นเด็กแล้วรู้สึกยังไง
โอ้สงสารโอ้สงสารมากเลย สงสารมาก
น้ำแข็ง้
โอ
ทำไมสองคนเนี้ย หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
แฝดไงพี่
แฝดไง
อ๋อ
เออ
เด็ก4 ขวบ4ขวบอ่ะเป็นแฝด
แฝด อาไหนๆๆๆๆอา
2คู่นี้ แล้วก็คนเล็กอ่ะ3 ขวบผู้ชายแล้วดูสิเล่นกัน4
อ้อ
พี่น้องคือชาวบ้าน
พี่สาวคอยเข็นให้อีก
ใช่ชาวบ้านเขาเรียกเป็น4 ยอดกุมารจริงๆนะ
โอ้
เพราะอะไรอ่ะก็ต้องเดินลุยป่าไปขอข้าวกินและอย่างหนึ่งเด็ก4 คนนี่แข็งแกร่งกว่าเด็กวัยเดียวกันมากเลยค่ะเอาแนะนำตัวหน่อยลูกทีละคน
อืม
ครับ
คนโตนะน้องจุฑารัตน์คนพี่สุดเลย6 ขวบ
อืม
มีหน้าที่ดูแลน้องๆนะน้องๆที่เป็นแฝดอ่ะน้องนพพลกับน้องนพพันธ์4 ขวบเป็นแฝดกัน
ครับ
แล้วก็อีกคนนึง3 ขวบเอกรัตน์นี่แหละอยู่กับคุณพ่อแล้วถามว่าที่บอกว่าพ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวพ่อเลิกกับแม่ไปแล้วเพิ่งเลิกกันกับแม่5 เดือน
อืม
โอ้โหนี่คุณพ่อกลับมาจากทำงานตอนเย็นแล้ว พ่อเนี่ยนะไม่มีที่อยู่
อ้าวเหรอ
วัดกุติการามเนี่ยก็บอกว่าอ่ะโยมมาอยู่ในบ้านที่หลวงพ่อสร้างไว้ก็ได้บ้านนี้ไม่มีใครอยู่โยมเอาลูกมาอยู่นะใช่
อ้าวเหรอ โอ
อืม
นี่คือที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมกลางวันเนี่ยคุณพ่อชัยรัตน์ก็ไปทำงานรับจ้างก็ต้องทิ้งให้ลูกๆอยู่ตามลำพังได้แต่บอกลูกสาวคนโตน้องจุฑารัตน์เนี่ยแหละ
้
ลูกดูแลให้ดีนะพี่อ่ะเราโตสุดแล้วนะเราห้ามน้องไปวิ่งเล่นถนนไปตรงนั้นมันอันตรายนะลูก ถ้าเกิดหนูหิวหนูเดินไปนะไปหายายอิ่มตรงนู้นน่ะไปขอข้าวยายกินนะลูกนะแล้วสภาพบ้านที่เด็กๆอยู่อ่ะคุณผู้ชม คือกลิ่นอาหารมันก็เน่าบูดแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็มันมีกลิ่นแบบกลิ่นชิงช่องกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เสื้อผ้าก็อยู่ตามมุมห้องต่างๆไฟไม่มีใช้หรอกถูกตัดไปอ่ะ 5-6 เดือนแล้วพ่อไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟด้วยอะค่ะหุงข้าวทีเนี่ยยกหม้อไปเสียบไฟที่บ้านชาวบ้านดูสิอันนี้โดนตัดไฟแล้วนะเห็น
อืม
เออ
สภาพเสาไฟเป็นแบบนี้อ่ะ
ไปแล้วหม้อไปแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
แล้วบางทีเนี่ยเจ้าอาวาสวัดเขาแก้วเนี่ยนะคะเขาก็จะเอาของที่ชาวบ้านอ่ะตักบาตรมาพระก็แบ่งมาให้พ่อบอกว่าพ่อเคยติดคุกนะคดีเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่8 ปีพอพ้นโทษมาปั๊บเจอเมียมาโดนจับคดียาอีก8 เดือนออกจากคุกมาทะเลาะกันตลอดเอาเสพยาตลอดเมียทนไม่ไหวเมียหนีเมียหนีแล้วทิ้งลูก4
อืม
คนไว้แล้วตอนนี้พ่อโดนเรื่องคดียาเสพติดมาหลายรอบแล้วเนี่ยพ่อจะเลิกยังเลิกแล้วจ้ะเลิกเด็ดขาดแล้วเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือหรอกค่ะดังนั้นคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นเลขที่บัญชีใช้ช่วงเวลานี้นะคุณผู้ชมหยิบมือถือมาแคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอใครมีกำลังบริจาคช่วยเหลือ5ชีวิตในครอบครัวนี้บริจาคช่วยกันค่ะ
อืม
อืม
ชื่อบัญชีทุนการศึกษาเพื่อเด็กหญิงจุฑารัตน์บดีรัตน์หมายเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวน้ำแข็งแล้วชื่อบัญชีเป็นเด็กแบบเนี้ย คุณผู้ชมจะสบายใจได้ไงว่าใครเบิกใครดูแลใครอะไรยังไง
ไม่ใช่เซ็นคนเดียวไม่ใช่เซ็นคนเดียวแน่นอนเพราะว่าต้องมีกำนันต้องมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ยังไง
อ๋อ
คุณครูร่วมกันเซ็นเบิกแล้วตัวคุณพ่อเพราะว่าบางคนฟังข่าวแล้วอ้าวพ่อเคยยุ่งกับยาเสพติดมา
เออนั่นน่ะสิ
พ่อจะเบิกไปใช้ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าพ่อไม่มีสิทธิ์เซ็นเบิกนะคะอันนี้ป้องกันการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์
อา อาดีอา ครับดีๆ
ดังนั้นคุณผู้ชมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารออมสินได้เลยขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วใครที่บอกว่าไม่มีกำลังในการโอนแคปไว้นะ
อืม
อา
แล้วคุณผู้ชมไปโพสต์ Facebook แล้วแชร์ต่อแชร์ต่อค่ะแค่เราช่วยกันแชร์ก็ได้บุญแล้วนะคะ
อา ครับ
อืม
สี่ยอดกุมารเหรอ คน